การตัดต่อวิดีโอด้วยโปรแกรม Adobe Premiere Pro นั้น ในขั้นตอนแรก ๆ จะเป็นการสร้างโปรเจกต์ก่อน เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราเปิดโปรแกรม Adobe Premiere ขึ้นมาแล้ว จะพบหน้าจอ Welcome ซึ่งส่วนตรงนี้ โปรแกรมจะให้เรากำหนดในส่วนของวิธีการทำงาน โดยให้เลือกเปิดโปรเจกต์เดิมที่เคยสร้างไว้แล้วนะครับ ถ้าหากเป็นโปรเจกต์ที่เพิ่งทำครั้งล่าสุด รายชื่อของตัวโปรเจกต์ก็จะปรากฏอยู่ที่ส่วนของ Recent Project แต่ถ้าเกิดเราต้องการค้นหาโปรเจกต์ที่เคยสร้างเอาไว้แล้วในเครื่องก็สามารถเลือกไปที่คำสั่ง Open Project แต่ในแต่ในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นจากการสร้างโปรเจกต์ใหม่ ดังนั้นเราจะคลิกไปที่ปุ่ม New Project โปรแกรมจะให้เรากำหนดพื้นที่สำหรับเก็บข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับโปรเจกต์ ซึ่งปกติแล้วเราจะทำการสร้าง แล้วก็เก็บข้อมูลที่จำเป็นต่อการตัดต่อวิดีโอเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งในที่นี้ ผมจะทำการ browse นะครับ แล้วก็เลือกไปยังโฟลเดอร์ที่ได้มีการสร้างเอาไว้นะครับ ก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ My Project นะครับ จากนั้นก็เลือก select folder เพื่อทำการกำหนดว่าให้โฟลเดอร์นี้เป็นพื้นที่สำหรับเก็บข้อมูลสำหรับการตัดต่อนะครับ ดังนั้นข้อมูลอะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการอยากจะใช้ประกอบการตัดต่อวิดีโอของเราก็นำมาเก็บเอาไว้ที่โฟลเดอร์นี้จะง่ายที่สุดนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะครับก็ทำการตั้งชื่อโปรเจกต์นะครับ ทีนี้ผมก็จะตั้งชื่อโปรเจกต์ว่า My Project นะครับ ซึ่งเป็นชื่อเดียวกันกับชื่อโฟลเดอร์ที่ใช้ในการเก็บโปรเจกต์ในครั้งนี้ คลิกโอเค ขั้นตอนต่อมานะครับ ตัวโปรแกรมจะให้เรากำหนดในส่วนของ sequence name นะครับ ตรงนี้เราสามารถกำหนดเป็นชื่อใดๆก็ได้ตามความต้องการ เช่น my project ผมก็จะตั้งชื่อโฟลเดอร์เก็บข้อมูล ชื่อโปรเจกต์ แล้วก็ชื่อ sequence นะครับ ตรงกันหมดทั้ง สาม ส่วน จากนั้นก็คลิกโอเค เราก็จะเข้าสู่ส่วนหน้าจอเริ่มต้นทำงานในส่วนของโปรแกรม Adobe Premiere นะครับในขั้นต้นจะขอแนะนำองค์ประกอบที่สำคัญของตัวโปรแกรมที่จำเป็นต่อการใช้งานในระดับเบื้องต้นก่อนนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ตรงช่องส่วนนี้ เป็นถาดเครื่องมือโปรเจกต์นะครับ ซึ่งพื้นที่ส่วนนี้จะเป็นที่รวบรวมแฟ้มข้อมูลที่เรานำเข้ามาในโปรแกรมเพื่อทำการตัดต่อในครั้งต่อๆไป ถัดลงมาก็จะเป็นกล่องเครื่องมือ ซึ่งจะเป็นที่เก็บรวบรวมเครื่องมือที่จำเป็นต่อการตัดต่อวิดีโอ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนที่เรียกกันว่า Timeline ซึ่งจะเป็นพื้นที่ที่เราจะใช้เป็นพื้นที่สำหรับการตัดต่อ วิดีโอของเราต่อไป ส่วนที่เป็นจอด้านบนสีดำตรงนี้ จะเป็นส่วนที่เป็นหน้าจอ Preview นะครับ เราสามารถตรวจสอบแฟ้มข้อมูลหรือลักษณะการตัดต่อชิ้นงานได้จากหน้าจอนี้ อันนี้คือหน้าจอคร่าวๆของตัวโปรแกรมนะครับ งั้น เราจะเริ่มต้นทดลองตัดต่อตัววิดีโอด้วยโปรแกรม Adobe Premiere นะครับ เริ่มต้นนะครับ ก็จะเป็นการนำแฟ้มข้อมูลเข้ามาในโปรแกรมนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้เตรียมแฟ้มข้อมูลที่เป็นวิดีโอ แล้วก็เสียงประกอบไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการก็คืออันดับแรกคลิกไปที่เมนูไฟล์ แล้วก็เลือกคำสั่ง Import จากนั้นเลือกโฟลเดอร์ หรือพื้นที่ที่เราเก็บแฟ้มข้อมูลที่จะใช้ในการตัดต่อเข้ามาในโปรแกรม ซึ่งตรงนี้ผมได้เตรียมนะครับ ข้อมูลที่เป็นวิดีโอเอาไว้ สาม แฟ้มข้อมูลด้วยกัน เราสามารถเลือกแฟ้มข้อมูลได้หลายแฟ้มพร้อมๆกันได้โดยการกดแป้น Control แล้วก็คลิกเลือกแฟ้มทีละแฟ้มนะครับ แล้วก็มีการเตรียมเพลงหรือดนตรีประกอบเอาไว้อีก สอง แฟ้มข้อมูล เสร็จแล้วคลิกปุ่ม Open แฟ้มข้อมูลทั้งหมดที่จำเป็นต่อการตัดต่อก็จะถูกโหลดเข้ามาในตัวโปรแกรม ซึ่งแฟ้มข้อมูลทั้งหมดก็จะไปอยู่ที่ถาดเครื่องมือโปรเจกต์ จะเห็นว่าโปรแกรมจะแสดงรายการของแฟ้มข้อมูลแต่ละตัวเป็นเป็นชื่อแฟ้มข้อมูล และเมื่อเรามีการคลิกเลือกไปที่ชื่อแฟ้มข้อมูลใดๆ จะมีปุ่มรีวิวด้านบนให้นะครับว่าตอนนี้แฟ้มข้อมูลที่เราเลือกทำงานด้วยมีลักษณะยังไง ในกรณีที่เป็นรูปภาพหรือในกรณีที่เป็นวิดีโอ ก็จะแสดงภาพให้เห็น แต่ถ้าเป็นกรณีของเสียงเสียงดนตรีหรือเสียงบรรยาย รูปเวฟคลื่นแทนเนาะ ถ้าเราต้องการทดสอบว่าแฟ้มข้อมูลภาพ แฟ้มข้อมูลวิดีโอ หรือแฟ้มข้อมูลเสียงใดๆ ที่เรานำเข้ามาในโปรแกรมมีลักษณะยังไง เราสามารถคลิกไปที่ปุ่ม play ตรงหน้าจอ preview นี้ได้ทันทีนะครับ ถ้าเป็นวิดีโอก็สามารถที่จะ play ได้เช่นกัน ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการนำแฟ้มข้อมูลที่เราต้องการทำการตัดต่อนำมาใส่ในถาดเครื่องมือไทม์ไลน์ วิธีการก็คือเราเลือกแฟ้มข้อมูลที่ต้องการนำมาตัดต่อนะครับ แล้วคลิกแล้วก็ drag นะฮะ ในกรณีของวิดีโอเราจะนำแฟ้มข้อมูลนั้นมาวางเอาไว้ที่ layer วิดีโอ ซึ่งปกติแล้วนะครับ โปรแกรมจะเตรียมไว้ให้สาม layer นั่นแปลว่าเราสามารถที่จะใช้ layer พื้นฐานทั้งสาม layer นี้ เพื่อใช้ประกอบการตัดต่อได้ แต่ถ้าเกิดจำนวน layer ที่โปรแกรมเตรียมไว้มีไม่เพียงพอ คือสาม layer เนี่ยยังไม่เพียงพอต่อความต้องการ เราก็สามารถที่จะสร้าง layer เพิ่มได้ในภายหลัง อันนี้เป็นวิดีโอที่หนึ่งนะครับที่ถูกนำมาวางลงไป ถ้าต้องการนำวิดีโอตัวที่สองมาวางต่อลงไปก็คลิก เลือกจากถาดเครื่องมือโปรเจกต์แล้วก็ลากแฟ้มข้อมูลนั้นมาวางต่อกันได้ทันที ในการตัดต่อนั้น คลิปวิดีโอที่เรานำมาวางบนไทม์ไลน์เราอาจจะวางต่อกันบน layer เดียวกันแบบนี้ก็ได้ หรือเราอาจจะวางไว้คนละ layer แบบนี้ก็ได้ แต่โดยทั่วไปถ้าเป็นการตัดต่อที่ไม่ซับซ้อนมาก ก็สามารถที่จะวางวิดีโอนั้นเรียงไว้ใน layer เดียวกัน สุดท้ายก็จะนำเอาคลิปอันที่สามหรือวิดีโออันที่สามมาวางต่อลงไป เมื่อเราวางวิดีโอลงไปนะครับบนไทม์ไลน์เรียบร้อยแล้ว กรณีที่ต้องมีการตัดต่อ หรือปรับปรุง ลักษณะของวิดีโอนะครับ เราสามารถใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Lasso Tool นะครับ ซึ่งจะมีลักษณะเป็นรูป ใบมีดโกน อยู่ในถาดเครื่องมือ และเราสามารถนำมาตัดแบ่ง แฟ้มข้อมูลวิดีโอที่อยู่ในไทม์ไลน์ได้นะครับ ในการตัดต่อวิดีโอนั้น เราสามารถที่จะย้ายตำแหน่งของวิดีโอที่เคยวางลงไปบนไทม์ไลน์ ไปยังตำแหน่งใดๆก็ได้ที่เราต้องการ สามารถสลับตำแหน่งได้ อย่างที่เห็นตัวอย่างในตอนนี้ มุมมองการทำงานของ ไทม์ไลน์นะครับ ถ้าหากผู้ใช้งานรู้สึกว่า จำเป็นจะต้องขยายหน้าจอขึ้นเพื่อให้การทำงานง่ายขึ้น สามารถคลิกไปเลือกเครื่องมือขยายหรือว่า Zoom Tool นะครับ แล้วก็ คลิกลงไปที่ ไทม์ไลน์ก็จะเห็นว่า มุมมองของไทม์ไลน์จะถูกขยายขึ้น ซึ่งจะมีข้อดีคือช่วยให้เราสามารถทำงานกับตัวแฟ้มข้อมูลในไทม์ไลน์ได้ง่ายขึ้น หรือถ้าเกิดเราต้องการย่อขนาด ของไทม์ไลน์ลงนะครับ หลังจากที่คลิกเลือกปุ่มเครื่องมือ Tool มาแล้ว ให้กด ปุ่ม Alternate ค้างไว้ ปุ่มเครื่องมือ Tool จะเปลี่ยนสถานะจากปุ่มขยายเป็นปุ่มย่อ อันนี้สามารถอันนี้จะเป็นประโยชน์มากต่อการใช้งาน คลิปวิดีโอที่เราวางไว้บนไทม์ไลน์นั้น เราสามารถที่จะตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบลักษณะของวิดีโอได้โดยการไปที่แถบ ตัวเล่นที่อยู่บนแท่งบาร์ตรงนี้นะครับ แล้วสามารถเลื่อน เมื่อเราเลื่อนนะครับ จะเป็นการขยับ แล้วก็ตรวจสอบวิดีโอแบบคร่าวๆนะครับ หรือถ้าเกิดเราต้องการอยากจะเล่นวิดีโอเพื่อทำการตรวจสอบนะครับ เราสามารถลาก ตัวอ่านนี้ไปวางไว้ตรงตำแหน่งที่เราต้องการแล้วกดแป้น Space Bar จะเป็นการเล่นนะครับ ถ้าต้องการหยุดให้กด Space Bar ครั้งหนึ่งจะเป็นการหยุด ถ้าต้องการเล่นก็กด Space Bar ถ้าเราต้องการตัดต่อตัดวิดีโอส่วนใดส่วนหนึ่งออกนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ส่วนปลายของคลิปแรกนี้ ผมต้องการตัดออก ผมก็จะใช้เครื่องมือใบมีดโกนหรือ Lasso Tool มาคลิกตรงบริเวณที่เราต้องการตัดออก ปกติแล้วการตัดเนี่ย ก่อนที่จะทำการตัด เรามักจะใช้วิธีการเลื่อนหัวอ่านมาทำการตรวจสอบวิดีโอส่วนนี้ก่อนว่า ใช่ส่วนที่เราต้องการตัดแน่ๆหรือไม่ เมื่อตัดสินใจแล้วว่านี่คือตำแหน่งที่ต้องการตัดจริงๆ ก็ค่อยใช้เครื่องมือ Lasso Tool ประทับลงไปบนเส้นหัวอ่านนะครับ แล้วคลิก วิดีโอส่วนนี้จะถูกตัดออก เมื่อมันถูกตัดออกจากส่วนแรกแล้ว เราสามารถทำการย้ายหรือทำการลบส่วนวิดีโอส่วนนี้ทิ้ง โดยการเปลี่ยนเครื่องมือไปเลือกที่เครื่องมือที่ชื่อว่า Selection Tool ครับ เนื่องจากว่าเครื่องมือตัวนี้จะเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราสามารถเลือกคลิปวิดีโอแล้วทำการเคลื่อนย้ายตำแหน่งของคลิปนั้นๆ ได้ รวมไปถึงถ้าเกิดต้องการอยากจะลบก็กดไปที่ปุ่ม delete คลิปนั้นก็จะถูกลบออกไป เมื่อตัดส่วนของวิดีโอจนเป็นที่ต้องการแล้วก็จัดตำแหน่งของคลิปให้อยู่ในตำแหน่งที่ต่อเนื่องกัน จนเป็นที่พอใจ ขั้นตอนต่อไปคือการนำเสียงประกอบใส่ลงมาในไทม์ไลน์ซึ่งก็จะมีลักษณะเช่นเดียวกันกับการเอาตัววิดีโอใส่ลงมาในไทม์ไลน์นะครับ ก็คือคลิกเลือกไปที่แฟ้มข้อมูลเสียงซึ่งอยู่ในถาดเครื่องมือโปรเจกต์แล้วลากลงมาที่ไทม์ไลน์ในส่วนของ layer ที่เป็น layer Audio นะครับ ซึ่งเราสามารถใช้ Audio Layer Audio หนึ่ง Audio สอง และ Audio สาม ได้ เมื่อเลือกได้แล้วก็ปล่อยเมาส์ อย่างเช่นตัวนี้ผมจะใช้ในส่วนของ Audio สอง นะครับ เนื่องจากว่าชิ้นงานของผมเนี่ยวิดีโอที่นำมาตัดต่อเป็นภาพเป็นวิดีโอที่เกิดจากการใช้กล้องถ่ายมา ก็เลยมีเสียงมากับวิดีโอด้วย ซึ่งข้อมูลเสียงนั้นจะถูกแยก layer และถูกนำมาเก็บเอาไว้ใน Audio หนึ่ง โดยอัตโนมัติ แฟ้มข้อมูลเสียงเมื่อถูกนำมาตัดต่อลงในไทม์ไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะสามารถทำการทดสอบได้เช่นเดียวกันกับวิดีโอนะครับ โดยการกดไปที่แป้น Space Bar เพื่อทำการเล่น หรือกด Space Bar อีกครั้งเพื่อทำการหยุดนะครับ และการตัดต่อเสียงก็เช่นเดียวกันกับการตัดต่อในส่วนของวิดีโอก็คือใช้เครื่องมือ Lasso Tool คลิกไปยังตำแหน่งที่เราต้องการตัดต่อ จากนั้นถ้าเดี๋ยวจะลองเลื่อนส่วนหัวอ่านออกก็จะเห็นว่าสองส่วนนี้ถูกตัดออกจากกันแล้วนะครับ นั่นแปลว่าผมสามารถใช้เครื่องมือ Selection Tool จับส่วนที่ถูกตัดให้แยกออกไปหรือทำการลบทิ้ง ส่วนที่เป็นช่องว่างตรงนี้เราก็สามารถที่จะขยับตำแหน่งของเสียงให้เข้ามาอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการได้ ถ้ามีความต้องการที่จะนำเสียงประกอบตัวอื่นลงมาตัดต่อเพิ่มเติมก็สามารถที่จะเลือกจากถาดเครื่องมือ โปรเจกต์และ นำลงมาใส่ใน
เทพหัวอากาศ
ไทม์ไลน์ได้ ก็จะเห็นว่าอย่างตัวอย่างนี้วิดีโอนี้จบแล้วตรงนี้นะครับ ในส่วนของเสียงยังขยายยาวออกไป ผมก็จะทำการตัดนะครับ ทำการตัดเสียงในส่วนที่เกินนี้ทิ้งไป โดยการเลื่อนหัวอ่านมาวาง เพื่อให้เห็นตำแหน่งสุดท้ายที่ต้องการตัดนะครับ จากนั้นใช้เครื่องมือ Lasso ตัดส่วนของ ข้อมูลเสียงออกแล้วก็ ทำการลบ ข้อมูลส่วนเกินทิ้งไป สมมติว่าทำงานเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือเซฟแล้วก็ หลังจากทำการเซฟแล้วในขั้นตอนต่อไปก็ จะเป็นการ Export วิดีโอออกไปเพื่อนำไปใช้งานต่อไป